You want it?
ยืนอยู่หลังไมค์แสงไฟส่องหน้าเพราะจน
Have to go through your computer.
ร้องเพลงกล่อม คน
You got YouTube on your computer, haven't you?
นี้มี สวัสดีค่ะ <laughs> สามีนั่งดูอยู่นะคะว่าเมียนั่งทำอะไร สามีใจดีค่ะ ซื้อไมโครโฟนนะคะ เอามาให้ภรรยานะคะ
You got batteries to put in it? I saw the batteries.
I'm look first. โอ้ย
Open the box. Don't tear the box. Open it nicely with a knife,
โอเค
because you might need to put it in the box to take it back if it doesn't work.
สามีบอกว่าแกะดีๆนะกล่องอ่ะ เผื่อมันไม่ดีแล้วจะได้พาไปเปลี่ยนนะคะ นั่งบังคับอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ อุ้ยเห็นต้นคริสต์มาสนั่นนะคะ นั่งอึมทะมึงอยู่นะคะ คนนั้นนะคะ <laughs> เอ้ยยิ้มแล้วนะคะ ยิ้มแล้วนะคะนั่นโบกมือนะคะ บ้านเราเรียกว่านั่งทำเท่านะคะ แกะยากแกะเย็นนะคะ สามีบอกว่าเธอแกะกล่องดีๆนะ ถ้ามันใช้การไม่ได้อะจะได้พาไปเปลี่ยน แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอามีดแป๊บหนึ่งมันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ติดสกอตเทปทั่วกล่องเลยนะคะ ติดอย่างแน่นหนา นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆนะคะ เป็นไมค์นะคะ ใช้ต่อกับคอมพิวเตอร์ with คอมพิวเตอร์
Yep, computer. Plug in the USB port. Plug in the USB on your computer.
เสียงตบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนี เขาต้องใช้กับคอมพิวเตอร์นะคะ ไมค์แบบนี้นะคะ แล้วยังไงต่อล่ะ ที่หนึ่งไอเราก็คิดว่าเป็นไมค์ที่ใช้กับ ใช้ทั่วไปนะคะ
Not what you wanted?
ยืนอยู่หลังไมค์แสงไฟส่องหน้าเพราะจน
Have to go through your computer.
ร้องเพลงกล่อม คน
You got YouTube on your computer, haven't you?
หนี เมียมาเที่ยว
You got YouTube on your computer?
นะครับ
Yeah, that's what it's for.
ผัวบอกว่าให้ร้องเพลงกับคาราโอเกะคอมพิวเตอร์นะคะ
Not your phone.
ปฏิโถเอ้ย ขาตั้ง เดี๋ยวค่อยลองดูนะคะว่ามันจะใช้ได้กับอะไรนะคะ อ๋อ maybe box voice over there can put
Television.
เดี๋ยวจะเรียนรู้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ รู้แต่ว่าผัวซื้อไมค์มาให้นะคะ เห็นเมียผ่านกด YouTube ซื้อไมค์มาให้นะคะ แต่ไม่รู้เอาไว้ทำอะไร <laughs> เฮ้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวอ้อจะศึกษาดูว่าอ้อเชื่อมต่อยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ยัง ไม่รู้เลย
Don't do that. That's it tell you how it works.
โอเค มือมั่วเลยนะคะ